ไปไปเก็บเห็ดกันจ้า เก็บเห็ดจ้า เก็บเห็ด เก็บเห็ดมากินเที่ยง เก็บเห็ดจ้า เก็บเห็ด นี่เลย ออเรนจิ กระถางนี้ กระถางนี้เพิ่งออก เพิ่งออกรอบแรก ออกรอบแรกนะวางนี้ก่อน เพิ่งออกรอบแรก เพราะว่าลูกเห็ดเยอะเลย อันนี้ดอกนี้น่าจะเอาออกก่อน อันอื่นจะได้โต แกะออก แกะออกทั้งยวงของดอกที่จะออกมากินนี้ ดอกอื่นมันจะโต สังเกตดูดอกอื่นจะโตไวกว่า อันนี้ก็ปล่อยให้เขาโต ออกเยอะ ลูกเห็ดเยอะ ลูกเห็ดเยอะมาก นี่กระถางนี้ กระถางนี้เก็บรอบที่สามแล้วนะคะเนี่ย นี่รอบที่สาม รอบแรกนี่ดอกใหญ่มาก รอบที่สองก็ดอกก็ใหญ่ อันนี้รอบที่สามก็ดอกก็เล็กลง เล็กลงนี่หมายถึงยังไม่ได้ให้ คือไม่ให้บานนะคะ อยากจะแบบชิมแบบตูมๆอย่างนี้ เห็นเขาบอกว่าหั่นแบบนี้เอาไป เอาไปผัดใส่ไอ้เนยเหมือนอสกาลอป อสกาลอปฮอกไกโด <laughs> นะคะ ดอกก็ประมาณนี้ ดอกประมาณนี้ พอดีพอดี ดอกพอดีพอดี อันนี้ ดอกนี้เดี๋ยวให้เขา โตอีกหน่อยดีกว่า เพราะว่ามันจะถ้าดึงอันนี้ออกมาเดี๋ยวเสียดายสองดอกนี้ เสียดายลูกเห็ด สองอันนี้ถมถมไว้เหมือนเดิม อันนี้ก็กำลังมา อันนี้ยังดีกว่า ยังดีกว่า ยังดีกว่า เอาแค่นี้ก่อนวันนี้
นี้ให้ดูกระถางนี้ นี้เห็ด เห็ดนางฟ้า เมื่อวานนี้ตุนตรงนี้ยังไม่ตุนตุนออกมา เมื่อวานนี้แบบถุงยังแบบ อย่างเงี้ย พอดีเห็นลูกเห็ดตรงนี้เยอะ ก็เอามีดมา ปาดออก พอวันนี้ โอ้โหดูสิ พุ่งเลย พุ่ง